ครับก็ สวัสดีพี่ๆนะนะเนาะ ก็วันนี้พามาออกหมายอีกเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ก็มาทำคลิปให้ นัก ล่าเนาะ สาย sniper ทั้งหลาย ก็ มาดูหมายเก่านะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ก็ เดี๋ยว ขออนุญาตกลับกล้องเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปดูหมายเลยดีกว่าว่าวันนี้มี <laughs> นายพราน มาหรือยัง หลังจากสองสามวันที่ผ่านมาเนาะ เออ ฟ้าไม่เปิดนะครับ เลยไม่ได้พาออกมาเนาะออกมาก็คงไม่ได้ยิงนะครับ แต่วันนี้ฟ้าเปิดครับ ก็เลยลองออกมาดู เผื่อมีตัวนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน สองสามวัน ไม่รู้จะมีตัว เข้ามาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปดูหมายกันเลยครับ โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาก่อนนะ ขออนุญาตเอาปลาก่อน นี่เนาะนานๆเนาะ ได้แล้วครับแต้มแรกมาแล้ว สวยอยู่ สวยอยู่ครับ ก็ สองตัวก็โลกว่านะครับ ตัวนี้ สวยอยู่แต้มแรกครับ เดี๋ยว ย้ายหมายก่อนดีกว่าครับ อันนี้เป็นห้างเก่าของ น้าๆเขาทำไว้นะ เผื่อเจ้าของเขามาเนาะ เดี๋ยวไปนั่ง ห้างเก่าผมตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้ยังไม่เคยได้ตัวเลยไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ ครับก็ ย้ายหมายแล้วนะย้ายมาสามหมายแล้วยังไม่เจอปลาเลยท่านผู้ชม เงียบเลยวันนี้ สงสัยจะได้ตัวเดียวมั้งครับ ที่แรกเห็นลอยมาคู่นึงแล้วยิงไปแล้วก็หายไปเลยก็เลยย้ายหมาย หมายนี้เงียบครับ หมายสวย ทำห้างไว้นานนะครับ ก็มายิงไปได้ประมาณสี่ห้าตัว แล้วก็พอมาซ้ำหมายก็ไม่เห็นอีกเลยปลา ปลาไม่ค่อยเข้าช่องเข้าแอ่งนะครับ ปลาไม่ค่อยลอยวันนี้ อากาศก็ดีนะครับ ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่ ไปครับ ย้ายหมายกันดีกว่า ถ้าทาง จะไม่เห็นตัวครับวันนี้ <laughs> ปลาไปไหนหมดไม่รู้
ครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้เกือบแห้วนะครับ ได้ตัวเดียว ใสสวย ตัวเดียวเน้นๆครับ เกือบแห้ว ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ